สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ช่อง One and Only จะนำเพื่อนๆไปรู้จักกับตัวละครศาสตราจารย์ในเรื่อง HarryPotter กันค่ะ
ขอต้อนรับสู่ฮอกวอตส์
ศาสตราจารย์มิเนอร์ มักกอนนากัล มิเนอร์ มักกอนนากัล เป็นตัวละครจากหนังสือชุด HarryPotter ประพันธ์โดย เจ เค โรว์ลิ่ง เธอเป็นศาสตราจารย์วิชาการแปลงร่าง และรองอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มด และเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ และเป็นหัวหน้าบ้านกริฟฟินดอร์ นี่คือประวัติของเธอ ข้อมูลพื้นฐาน ชื่อเต็ม มิเนอร์ว่า มักกอนนากัล เกิดวันที่ สี่ ตุลา คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า สถานที่เกิด สกอตแลนด์ สายเลือด เลือดผสม ฮาล์ฟบลัด ประวัติชีวิต วัยเด็ก มิเนอร์ว่าเกิดและเติบโตในสกอตแลนด์ เป็นบุตรสาวของพ่อมดและแม่ที่เป็นมักเกิล ไม่ใช่พ่อมดแม่มด ทำให้เธอมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตในทั้งสองโลก การศึกษาเมื่ออายุ สิบเอ็ด ปี เธอได้รับจดหมายเชิญไปยังโรงเรียนฮอกวอตส์ ที่นั่นเธอได้รับการคัดสรรให้อยู่บ้านกริฟฟินดอร์ อาชีพ หลังจากจบการศึกษาฮอกวอตส์แล้ว เธอได้ทำงานในกระทรวงเวทมนต์ในช่วงสั้นๆ ก่อนจะกลับมาฮอกวอตส์เพื่อสอนวิชาการแปลงร่าง การทำงานที่ฮอกวอตส์ มิเนอร์ว่ากลับมาฮอกวอตส์และเริ่มสอนวิชาแปลงร่าง เธอเป็นครูที่เข้มงวดและยุติธรรม มีความสามารถในการแปลงร่างตัวเองเป็นแมวลายจุด เธอเป็นหัวหน้าบ้านกริฟฟินดอร์และได้รับตำแหน่งรองอาจารย์ใหญ่ ในช่วงสงครามพ่อมดครั้งที่สอง เธอเป็นสมาชิกของภาคีฟีนิกซ์และมีบทบาทสำคัญในการปกป้องฮอกวอตส์ ความสำคัญในเรื่อง HarryPotter มิเนอร์ว่า มักกอนนากัล มีบทบาทสำคัญในหนังสือ HarryPotter เพราะเธอเป็นคนที่แฮร์รี่และเพื่อนๆไว้ใจและเคารพอย่างสูง เธอมีส่วนร่วมในการสู้รบในสงครามพ่อมดครั้งที่สอง และมีบทบาทสำคัญในสงครามที่ฮอกวอตส์ หนึ่ง ฉากคัดสรรบ้านแฮร์รี่ หนังสือเล่มที่หนึ่ง HarryPotter กับศิลาอาถรรพ์ ในตอนแรกที่แฮร์รี่และเพื่อนๆ มาถึงฮอกวอตส์ ศาสตราจารย์มักกอนนากัลเป็นคนแนะนำขั้นตอนการคัดสรรบ้าน เธอมีบทบาทในการต้อนรับนักเรียนใหม่ และทำให้พวกเขารู้สึกอบอุ่น สอง การเปลี่ยนร่างเป็นแมว หนังสือเล่มที่หนึ่ง HarryPotter กับศิลาอาถรรพ์ หนึ่งในฉากแรกๆที่เราได้เห็นความสามารถพิเศษของเธอ คือเมื่อเธอแปลงร่างเป็นแมว เป็นคนในห้องทำงานของดัมเบิลดอร์ ทำให้เราได้เห็นถึงทักษะการแปลงร่างของเธอ สาม ฉากประลองเวทกับศาสตราจารย์อัมบริดจ์ หนังสือเล่มที่ห้า HarryPotter กับภาคีนกฟีนิกซ์ มักกอนนากัลมีความขัดแย้งกับศาสตราจารย์โดโลเรส อัมบริดจ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฉากที่อัมบริดจ์พยายามที่จะเข้ามาแทรกแซงการเรียนการสอนในการปกป้องของฮอกวอตส์ มักกอนนากัลยืนหยัดจะสู้ต่อเพื่อความถูกต้องและความยุติธรรม สี่ ฉากการต่อสู้ที่หอคอยดาราศาสตร์ หนังสือเล่มที่หก HarryPotter กับเจ้าชายเลือดผสม ในฉากนี้ มักกอนนากัลมีบทบาทสำคัญในการปกป้องฮอกวอตส์ เมื่อผู้เสพความตายเข้ามาบุกรุกในโรงเรียน เธอร่วมมือกับอาจารย์คนอื่นๆ ในการต่อสู้และปกป้องนักเรียน ห้า การสั่งการปกป้องฮอกวอตส์ หนังสือเล่มที่เจ็ด HarryPotter พอตเตอร์กับเครื่องรางยมทูต ในสงครามฮอกวอตส์ มีบทบาทในการสั่งการปกป้องโรงเรียน เธอใช้เวทมนต์ในการเรียกเกราะป้องกันฮอกวอตส์ และสั่งการให้รูปปั้นและอัศวินในโรงเรียนออกมาต่อสู้เพื่อปกป้องนักเรียนและครู หก การประลองกับโวลเดอมอร์ หนังสือเล่มที่เจ็ด แฮร์รี่ HarryPotter กับเครื่องรางยมทูต มักกอนนากัลร่วมมือกับศาสตราจารย์สลักฮอร์นและคิงส์ลีย์ในการต่อสู้กับวอลเดอมอร์ แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในการต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง เจ็ด การประกาศคำสั่งในห้องโถงใหญ่ หนังสือเล่มที่เจ็ด HarryPotter กับเครื่องรางยมทูต ก่อนที่สงครามฮอกวอตส์จะเริ่มต้น มักกอนนากัลได้ทำการประกาศและสั่งนักเรียนในห้องโถงใหญ่ แสดงให้เห็นถึงการเป็นผู้นำที่มีความมั่นใจและความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ ศาสตราจารย์มิเนอร์ว่า มักกอนนากัลเป็นตัวละครที่เต็มไปด้วยความเข้มแข็ง ความยุติธรรม และความกล้าหาญ ซึ่งทำให้เธอเป็นที่รักและเคารพจากนักเรียนและเพื่อนร่วมงาน ศาสตราจารย์มิเนอร์ว่า มักกอนนากัลมีบทบาทสำคัญในหลายฉากในหนังสือและภาพยนตร์ชุด HarryPotter นี่คือบางฉากที่เป็นที่จดจำและสำคัญที่สุดของเธอ ความสามารถและคุณลักษณะพิเศษ เธอเป็นแม่มดที่มีความสามารถในการแปลงร่างและเวทมนต์สูงมาก เธอมีความเป็นผู้นำและความมุ่งมั่นในการปกป้องนักเรียนและโรงเรียนฮอกวอตส์ การปรากฏในภาพยนตร์ ในภาพยนตร์ HarryPotter ศาสตราจารย์มักกอนนากัลได้รับบทโดย ดาม แม็กกี้ สมิธ ซึ่งทำให้ตัวละครนี้เป็นที่รักและชื่นชมจากแฟนๆทั่วโลก
ฉันอยากใช้คาถานี้มาตั้งนานแล้วรู้ไหม ขอต้อนรับสู่ฮอกวอตส์
เป็นไงคะ สนุกไหมเอ่ย ฝากกด Like กดแชร์ และกด Subscribe และติดตามตอนต่อไปได้ในช่อง One and Only นะคะ